โตเกียวเชิญเลยค่ะ รับอะไรดีคะขนมไหม ขนมเบื้องโตเกียวจ้า ขนมไหมคะเชิญเลยค่ะ ไส้หวานไส้เค็มนะจ๊ะ
ทางนี้ครับ เดี๋ยวแต่ในเดี๋ยวในศาลแม่เดี๋ยวละเมิดศาล ครับผมทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าครับทางนี้เดี๋ยวเสร็จมานี่เดี๋ยวล้มตรงนี้ครับล้มตรงนี้เลย
มามามาตั้ง
มา
อย่าเฝ้าย่างนี้
อย่าเฝ้าไป
มานับกันก่อนเนี่ย ไอ้เฮ็ดหยังหนาใหญ่เพียงดีใจที่ถูกหลอก แม่นบ่ได้ออกโทษกันง่ายๆดิ ได้รู้สันดาน
แต่ว่าในส่วนของ
ก็เลยไปถ่ายหน้าศาลเลย
แต่ว่า ตอนนี้เขาส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเพราะว่าพยานหลักฐานที่ พนักงานสอบสวนสอบสวนมาตอนแรกมันยังอ่อน ทีนี้ แล้วก็ศาลลดโทษให้กึ่งหนึ่งก็เหลือ คงจำคุก 332 ปี 996 เดือนครับผมแต่ทีนี้ตามกฎหลักกฎหมายครับผมมันลงโทษได้ไม่เกิน 20 ปีครับผมก็คือจำคุก
ไปเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยต่อไป เพราะถ้าบุคคลเหล่านั้น
ตอนนี้ยังมีเส้นทางการเงินใช่ครับผมก็คือตอนนี้เขาตรวจสอบเส้นทางการเงินอยู่ครับผม
จะขายตลาดแล้วก็เอาขายได้เท่าไหร่จากราคามันมีราคาประเมินเขาขายจริงได้เท่าไหร่ ก็จะเอามาราคาเอามาเฉลี่ยให้กับ
มาถัวเฉลี่ยให้กับทุกคนครับ
ตอนที่เป็น
เดี๋ยว วันนี้เป็นฉบับร่าง ยังไม่สามารถคัดขายได้เดี๋ยวต้องรอให้
ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เส้นทางการเงินเชื่อมโยง
ทั้งหมดก็เชื่อมโยง
ใช่ เขาตรวจสอบเส้นทางการเงิน และตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการหมายเรียก statement นี้ครับ ก็ใช้เวลาอยู่สักพักนะครับผมตรงนี้ มันไม่ได้ทันทีเลยครับผมเพราะว่ามันต้องจะเป็นอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวเขา พออัยการยื่นฟ้องเสร็จเขาจะหมายเรียกเรา ก็ในส่วนนี้ครับผมเข้ามาเป็นผู้เสียหายเหมือนเดิม พิพากษาจำคุกทั้งหมดก็คือ830 ปีหมายครับผมมันลงโทษได้ไม่เกิน 20 ปีครับผมก็คือจำคุกสูงสุดก็คือ 20 ปีครับผม ตรงนี้พร้อมกับให้คืนค่าเสียหายทั้งหมดก็คือ 10,790,000 บาท
โอ้
เพราะว่ากลัวชาวบ้านแห่กันมา
ปิดประตู
มีคำพิพากษาจำคุกจำเลยนะครับผมจำเลยในคดีนี้ก็คือ ทุกกระทงความผิดรวมทั้งหมด166กระทงนะครับผมจำคุกเป็นเวลา830ปีครับผมลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับเนื่องจากจำเลยในคดีนี้ได้ให้การรับสารภาพครับผมก็คงจำคุก332ปี996เดือนครับผม แล้วก็ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับผมลงโทษได้สูงสุดก็คือไม่เกิน20ปีพร้อมกับให้จำเลยเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายก็คือเป็นเงินจำนวน10ล้านบาท970,000 บาทครับผม10 ล้าน9 10 ล้าน790,000 บาทครับผม
ตามยอดเสียหายจริงเหรอ
ตามยอดความเสียหายครับผมที่ทางอัยการได้ยื่นคำร้องยื่นขอมาในส่วนนี้ครับผม
หลังจากนี้จะมีการดำเนินการยังไงต่อ
ก็ในส่วนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการบังคับคดีแหละครับผมหลังจากนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนของการบังคับคดีซึ่งบางส่วนทรัพย์สินของจำเลยในคดีนี้เองบางส่วนก็ได้มีการอายัดไว้แล้วครับผม
ส่วนเส้นเงินที่ไปถึงบุคคลต่างๆนี่จะมีการดำเนินการยังไง
ตอนนี้ทางท่านอัยการนะครับผมทางอัยการเนี่ยก็ได้มี คำสั่งไปยังพนักงานสอบสวนให้สอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางการเงินที่มีการเชื่อมโยงกับจำเลยในคดีนี้ครับผม
เบื้องต้นนี่พอทราบไหมคะว่าเส้นเงินไปถึงใครอะไรยังไง
ตอนนี้ยังไม่ทราบครับผมมันเป็นสำนวนการสอบสวนอยู่ครับผม
อ๋ออยู่ระหว่างดำเนินการ
ตอนนี้ยัง อยู่ระหว่างดำเนินการครับผม
แต่ถ้าไปถึงใครนี่ก็
ก็คือถ้า ต้องดูว่าเขามีส่วนร่วมไหมรู้เห็นไหมถ้ารู้เห็นหรือมีส่วนร่วมในตรงนี้ก็เป็นผู้ต้องหาด้วยครับผม
แล้วเบื้องต้นเนี่ยออยยังรับสารภาพคนเดียวอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ ในเบื้องต้นในตอนนี้ครับผมมีเฉพาะออยคนเดียวที่รับสารภาพครับ
ส่วนที่เหลืออีก6คนตามที่มีการให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้
ก็คือเขายังให้การปฏิเสธอยู่ครับผมในส่วนนั้นครับผม
แล้วทางทนายหรือว่าผู้เสียหายเองจะดำเนินการยังไงเพื่อ ตามที่ยืนยันมาแต่ก่อนว่ามีผู้ ร่วมกระทำผิดทั้งหมด7คน
ครับ ก็ในส่วนนี้ทางในส่วนของทนายเองนะครับผมก็ได้ติดตามเรื่องกับพนักงานสอบสวนและก็ทางสำนักงานอัยการครับผม
จำเป็นจะต้องมีการ ฟ้องเพิ่มเลย
ต้องมีการยื่นฟ้องเพิ่มครับผมเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ยื่นฟ้องเพิ่มในส่วนเกี่ยวกับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดในคดีนี้ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าขั้นตอนในการตรวจสอบเส้นเงินแล้วว่าถึงบุคคลใดอ่ะเราจำเป็นต้องมีการฟ้องแพ่งยังไงต่อ
ในส่วนนี้เบื้องต้นก็ ในคดีอาญานี่ทางพนักงานอัยการนี่สามารถเรียก ค่าเสียหายในส่วนนี้ให้ได้อยู่แล้วแต่หากว่ามีความเสียหายที่นอกเหนือจากนี้เราก็สามารถยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งได้ต่างหากอีกครับผม
ครับผม
ก็พฤติกรรมของจำเลยในคดีนี้นะครับผมก็คือมีการกล่าวอ้างว่าเป็นทำงานอยู่ในสถานทูตที่ประเทศออสเตรเลียครับผมแล้วก็หลอกว่าสามารถจัดหางานให้ทำได้ในประเทศออสเตรเลียโดยเสนอ ค่าตอบแทนที่สูงครับผม ครับผมในส่วนนี้
ตั้งแต่รายละเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ครับผม
ตั้งแต่รายละเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ตั้งแต่รายละเท่าไหร่
ตั้งแต่รายละ80,000 ถึง 120,000 บาทครับผมในส่วนนี้
กี่รายทั้งหมด
ทั้งหมดในคดีนี้นะครับผมทั้งหมด166 รายครับผม ในส่วนนี้ครับ
เฉพาะบุรีรัมย์
เฉพาะบุรีรัมย์ครับผม
โอ้ความรู้สึกนั่นล่ะเมื่อนี้พอใจอยู่เด้สำหรับการตัดสินของเพิ่นเมื่อนี้พอใจ เพิ่นก็ให้ความยุติธรรมเฮาอยู่เพราะว่า อีกช่วงนึงกับอีกช่วงนึงนั้นว่าล่ะที่ว่าพ่อแม่เขาก็อีกขั้นตอนนึงกันบ่แต่ขั้นตอนของอันนางอ้อยนี่เฮาก็โอเคแล้วแบบเฮาก็พอใจในการตัดสิน ที่เพิ่นอ่านคำพิพากษามาเฮาก็พอใจแล้วนะ
คิดว่ามันเหมาะสมกับการกระทำผิดของเขาบ่
อันมันเหมาะสมบ่ มันก็เหมาะสมแล้วล่ะพอแล้วล่ะเฮาก็บ่ได้ยึดติดเฮาก็บ่ได้ว่าสิไปแค้นเขาอหย่างสิแหมเฮาก็ให้อภัยถ้าเขาว่าโอเค สำหรับตัวแม่ถามเขาเนาะเขาก็บอกว่า หนูก็ยอมรับผิดหนูก็อยากขอโทษทุกคน เขาก็ว่าอยากขอโทษทุกคนแต่ว่า อันหนูก็ยอมรับโทษรับที่ว่าหนูเฮ็ดอีหยังสินะ แล้วแต่ศาลเพิ่นตัดสินแต่ว่าค่ะหนูมีโอกาสออกไป ถ้าแม่นว่าขายทรัพย์สินหนูแล้วบ่พอส่วนต่าง หนูก็สิไปหาเฮ็ดงานใส่นี่ทุกคนเขาบอกจังซี่นะอันนี้คือเขากล่าวอ้างเนาะเขาก็ฟังไป แต่สำหรับแม่แล้ว หรือในกลุ่มเขาบ่ฮู้แต่สำหรับตัวแม่เราให้อภัย คืออย่างน้อยเขาก็รับกรรมของเขาแล้วแม่ก็บ่ได้ผูกยายเจ็บอีหยัง ก็เพราะว่า ศาลก็ตัดสินแล้ว
แล้วเงินในความหวังมันจะได้คืนบ่
อ่อนเงินนี่นะมีความหวังพอศาลเพิ่นก็ยืนยัน ว่า
ทรัพย์
เพิ่นยึดทรัพย์มาแล้วอายัดทรัพย์มาเบิดแล้วแล้วก็เพิ่นก็ตียอดเงินออกมาแล้วว่า เกิน60,000นี่ก็อาจสิบ่นั่นแต่60,000นี่
ก็สิได้
ได้คืนแบบ60,000อยู่ที่ยืนที่60,000จังซี่น่ะจ้ะบ่ได้ว่าเกินนั่นนี่หยังซี่นะผู้เสียหาย60,000นี่ก็โอเคได้เต็มจังซี่แหมคือนี่ศาลเพิ่น
อันนี้คือศาลตัดสินมา
ศาลตัดสินมาว่าจังซี่นะ <laughs> เอาก็ฟังตรงที่ศาลเพิ่นว่า
ได้มีเลย
ฝากถึงกรมแรงงานฝากถึงหน่วยงานที่เพิ่นหา
กระทรวงแรงงานหมู่นั่นล่ะ
กระทรวงแรงงาน
เออ
ในประเทศไทยที่หาออกไปต่างประเทศนะ ข่อยนางสาวนินวลเดชไทยสงฆ์
อืม
เรียกร้องแทน
คนอายุ
เพื่อนเพื่อนอายุ 60 50 ขึ้นไปขอให้มีงานทำมั่งพิจารณามั่งไม่ใช่เอาแค่
เออ
45 คนที่ 45 ขึ้นไปไม่ได้ไป
อืม
ก็ยังเป็นหนี้นะคะก็ยังเป็นหนี้ค่ะ
แต่ภาระหนี้สินก็ยังมีอ่ะ
ฝากไว้ด้วย
ฝากถึงด้วยนะคะฝากด้วยขอบคุณมากค่ะ
ฝากนะคะฝาก จ้าเออรู้สึกอะ พอใจอยู่ค่ะที่ศาลเพิ่นตัดสินเนาะอย่างน้อยๆเขาก็มีความหวังว่าเขาจะได้เงินของเขาคืนน่ะ เออนั่นล่ะก็มีความรู้สึกว่าโอ้ใครแน่อยู่ใครแน่ก็ที่ผ่านมาอยู่เขาได้ยินความตัดสินว่าเออจำคุกเท่านั้นปีเท่านี้ปีจังซี่นะเงินที่เขาที่เสียได้ก็ที่สิมีว่าโอกาสได้คืนก็ถือว่าโอเคก็ใครแน่แบบ อุ้ย รอมา
ตั้งแต่มกรา
ตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องมัน
วันที่ 10 มกราแล้วเราอ่ะ
เป็น ก็ แต่ก็ถามมาดีใจบ่ล่ะก็ดีใจอยู่แต่ก็มีความเสียใจที่ดอกไฟแนนเขายังเดินอยู่ตลอดนะเออนี่ล่ะ
เอายังมีหนี้สิน
นี่ล่ะ เขายังมีหนี้สินมีภาระมีค่าใช้จ่ายอยู่ถามมา60,000มันคุ้มบ่ติสำหรับเขาความรู้สึกเขามันไม่ได้คุ้มดอก
จ่าย ถึงได้หมดแต่ยัง
เออแต่ถามว่ามันได้บ่ติเขาก็ยังดีใจว่าศาลเพิ่นตัดสินมาที่สิให้เขาคืนจังซี่นะเขาก็ดีใจในส่วนนี้อยู่
ยังได้รับความ
จ้าในยังได้รับความยุติธรรมจากศาลอยู่ที่เพิ่น
อยากฝาก หยังถึงนายหน้าเถื่อนหลายๆคนที่เฮ็ดจังซี่เด้
โอ้ก็อยากฝากนะล่ะอย่าไปเฮ็ดเด้อล่ะเด้อมันบ่ดีมันเป็นถูกสำหรับแบบชาวบ้านอ่ะมันเป็นถูกสำหรับผู้ที่ฮู้บ่ว่าคนที่เขาดิ้นรนไปเนี่ยบ่แม่นว่าเขาโง่เด้อล่ะ ไม่ใช่ว่าเขาโง่นะ คือเรามีภาระอย่างตัวเฮาเนี่ยมีภาระหนี้สินต้องใช้จ่ายเราต้องดิ้นรนไม่ใช่ว่าเขาโง่นะไม่ใช่ว่าทำไมไม่เป็นไม่ใช่ไม่ดูให้ดีไม่ใช่ว่าทำไมไม่สอบถามข้อมูล เหมือนจังกรมแรงงานเพิ่นบอกคือกันล่ะเขาฮู้เขาสิไปเฮ็ดงานใส่เนี่ยอายุขนาดเขาอ่ะ ใครจะไปรับ
เมื่อมันมีช่องทางแล้วก็
ใช่เมื่อมีช่องทางเขาสิปลดภาระหนี้สินหรือภาระต่างๆของเขาเขาก็ต้องเลือกเขาไม่ได้ฮู้ดอกว่าเขาสิหลอกเขา
เอาเราฝากถึงคนที่อยากไปต่างประเทศและก็มี นี่แหละครับ
ฝากถึงคนอยากไปกะคิดให้ดีเด้อล่ะเพราะว่าย้ายโดนมาแล้วนะ ย้ายโดนมาแล้วกะถึงว่ามันบ่เพิ่นอยากไปมันก็อยากไปทุกคนแล้วเนาะแต่กะคิดให้ดีคิดให้ดีก่อนเฮากะเฮ็ดจังไดล่ะ ว่าความอยากไปของคนเนาะความอยากแบบปลดหนี้ปลดสินอะไรประมาณนั้นน่ะ
ฝากถึง